เรื่องแบบว่าความรุนแรงในโรงเรียน ตีทรงผม ครูบอกว่าผมที่ผมทำมันไม่ถูกต้อง แต่คือแบบว่าครูมาตัดผมอย่างเงี้ย มันไม่ได้ไง มันไม่ถูก เราก็ต้องการที่จะ voice ออกไปว่าแบบมันมีสิ่งที่เด็กอย่างเราไม่พอใจอยู่นะ เหมือนจะให้ความสำคัญแต่แบบว่าทำไมมันไม่ได้รับการแก้ไขเลยว่ามันต้องเป็นเด็กแบบไหนถึงเขาถึงจะฟังอะ ไม่ต้องเป็นเด็กที่คิดเหมือนเขาเปล่าวะ จริงๆเรารู้สึกว่าตอนที่เราอยู่แบบ มัธยมพอมันมีปัญหาเล็กๆอย่างเงี้ยแล้วเราพยายามจะพูดมันออกมา เราก็รู้สึกว่าเราไม่มีอำนาจพอที่จะพูดอะเรา เรากลัวว่าแบบ พูดไปเขาก็ไม่ฟังกลายว่าเสียงเราก็แบบหายไปเคยทำกลุ่มการศึกษาเพื่อความเป็นไทยค่ะตอนเมื่อประมาณปีที่แล้ว แล้วก็พออยู่ในกลุ่มไปสักพักสิ่งที่เห็นก็คือว่า เสียงเรามันมีพลังมากกว่า ตอนอยู่คนเดียว ตอนนั้นที่ทำก็คือเป็นเรื่องแบบว่าความรุนแรงในโรงเรียนตีทรงผมอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะวนๆอยู่ในเรื่องนี้เพราะมันก็เป็นเพนของเด็กทุกคนแต่หลักๆก็คือเราก็ต้องการที่จะ voice ออกไปว่าแบบมันมีสิ่งที่เด็กอย่างเราไม่พอใจอยู่นะตอนที่ไปประท้วงอย่างเงี้ยอันนั้นเป็นเรื่องกฎกระทรวงห้ามทำพฤติกรรมแบบไม่เหมาะสมในที่สาธารณะประท้วงกันอยู่ห้าคนเป็นเด็กมัธยมห้าคนไปยืนอยู่ตรง เอ็ม บี เค ตอนนั้นมันมันยังอยู่ในช่วงคสช.ด้วยมันเกินห้าคนไม่ได้เนาะไปยืนแล้วก็พูดพูดพูดว่าเราไม่เห็นด้วยกับกฎนี้ยังไงบ้างแล้วก็ปีถัดไปก็ออกมาอยู่ดี <laughs> ใช่กฎแม่งก็ออกมาอยู่ดี <laughs> แล้วก็ไอ้ที่ทำคู่มือเป็นคู่มือเอาตัวรอดในโรงเรียนอันเนี้ยเป็นรวมกฎหมายป้องกันไม่ให้แบบครูหรือว่ากฎระเบียบมาละเมิดสิทธินักเรียนเด็กสามารถแบบโชว์ให้ครูดูได้เลยว่าแบบไม่ถูกต้องครับอะไรอย่างเงี้ยครูบอกว่าผมผมที่ผมทำมันไม่ถูกต้องแต่คือแบบว่าครูมาตัดผมอย่างเงี้ยมันไม่ได้ไงมันไม่ถูก
Music, please.
อันนี้คือในมหาลัยแล้วนะไม่ใช่มัธยมอาจารย์อ่ะจะให้นักเรียนทุกคนแบบว่าช่วยกันออกกฎอะไรเงี้ยเป็นคาบอารมณ์แบบประชาธิปไตยหน่อยๆนึกออกไหมแต่สุดท้ายอ่ะอาจารย์อ่ะไม่เอาสิ่งที่เด็กเสนออ่ะไปเขียนเป็นกฎเลยทุกคนก็ไม่ได้พูดอะไรแต่ทุกคนอ่ะก็ออกมาด่าอาจารย์ลับหลังด้วยความที่ว่าเราก็เป็นเด็กแบบกวนตีนนิดนึงคาบต่อไปเราก็ใส่กระโปรงสั้นไปอาจารย์ก็บอกว่าเนี่ยใครใส่กระโปรงสั้นอ่ะออกไปจากห้องเลยถ้าเกิดว่าเขาเจออ่ะเขาจะหักคะแนนแล้วเราก็เลยยกมือบอกเขาว่าแบบ อาจารย์คะแบบว่าคาบที่แล้วอาจารย์ไม่ได้พูดเลยว่าถ้าเกิดว่าใส่อ่ะเราจะมีบทลงโทษยังไงแล้วเราก็ไปพูดกับเขาหลังไมค์อีกทีนึงว่าแบบเขาอ่ะไม่ได้เอาสิ่งที่นักเรียนเสนอกฎอ่ะมาเขียนด้วยซ้ำสุดท้ายแบบเราก็นั่งฟังเขาว่าเหตุผลของเขาคืออะไรปรากฏว่าจริงๆเขาไม่ได้คิดอะไรอ่ะเขาก็คือทำตามหน้าที่ทำตามสิ่งที่เขาคิดว่ามันใช่อ่ะแล้วมันก็เป็นบทเรียนให้เราว่าแบบถ้าเราไม่พูดมันออกไปอ่ะเขาก็คือจะไม่เข้าใจอ่ะแล้วเราก็จะไม่เข้าใจเขาด้วยอ่ะถ้าเราพูดมันออกไปปุ๊บเขาจะรู้แล้วว่าแบบ มันมีเด็กคนหนึ่งที่ไม่พอใจนะ และดีไม่ดีมันไม่ใช่แค่เด็กคนเนี้ย มันมีลับหลังเขาอีกเยอะเลยอะที่แบบไม่พอใจกับสิ่งที่เขาทำอะแต่ถ้าเขาไม่รู้อะถ้าเราไม่ได้พูดออกไปอะมันก็จะไม่ได้หยุดที่แค่รุ่นเราแล้วไงความไม่พอใจมันก็จะส่งไปรุ่นหลังจากนี้รุ่นหลังจากนี้อีกอย่างเงี้ยรู้สึกว่าพอเรา voice ออกไปปุ๊บอย่างน้อยเขารู้แล้วเขา recognize ได้ว่ามันคือปัญหานะเขาอาจจะพยายามแก้มันหรืออย่างน้อยก็รับรู้ไว้อะว่ามันมีคนที่ไม่พอใจอะไม่ใช่ว่าแบบมั่นใจเกินไปว่าสิ่งที่เขาทำมันถูกและทุกคนพอใจ บางทีมันก็จะมีแบบเสียง voice กลับมาหาคนอย่างเราที่แสดงออกว่าทำไมมึงเอาแต่พูดทำไมมึงเอาแต่คอมเมนต์ชาวบ้านเขาอะทำไมไม่หัดทำบ้างเพราะว่าเรามองว่าการตัดสินใจบางอย่างที่เกิดขึ้นในสังคมมันไม่ใช่ของเราคนเดียวไงไม่ใช่อยู่เราจะไปทำเลยปุ๊บปั๊บแต่คือมันต้องคุยกับคนอื่นๆก่อนว่าแบบมันคือสิ่งที่เราต้องการตรงกันไหมอะนั้นฉันจึงเสนอเรื่องนี้ขึ้นมาให้คุณแล้วคุณน่ะเห็นด้วยหรือเปล่าไม่ใช่มาบอกว่าฉันน่ะเอาแต่พูดแต่มันคือการที่ให้เกียรติและมองว่าความคิดเห็นของทุกคนน่ะมันก็สำคัญไงดังนั้นเราจึง voice สิ่งนี้ขึ้นมาเพื่อถามว่าเออฉันคิดอย่างนี้คุณคิดยังไงแล้วเราเอาพัฒนาต่อไปอะไรร่วมกันได้บ้าง เราว่ามันควรเป็นสิ่งที่ปกติอะ ก็คุณเห็นปัญหาคุณก็พูดถูกไหมเป้าหมายของเราก็คือทำให้มันดีขึ้นถูกปะดังนั้นการชี้ให้เห็นปัญหามันก็คือสิ่งที่ดีอะ แต่ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าแบบมันเป็นวัฒนธรรมแบบกลัวเสียหน้าหรือว่าอะไรสักอย่างหรือว่าความเป็นเด็กความเป็นผู้ใหญ่มันทำให้เวลาเราพูดว่า อาจารย์คะหนูว่านี่มีปัญหามันทำให้แบบเขารู้สึกว่าเราไปโจมตีเขาหรือว่ามันเขารู้สึกว่าแบบเรา aggressive อะซึ่งจริงๆก็แค่พูดเฉยๆก็ opinion ของการอยู่ในสังคมอะค่ะ sis แบบมันคือแค่นั้นอะเออเราต้องรับกันให้ได้ปะวะจริงๆเราไม่ควรจะรู้สึกกลัวในการที่จะ voice ออกไปอะมันมีผลที่ตามมาแหละแน่นอนแต่แบบผลมันไม่ควรเป็นว่าแบบเราจะต้องถูกหักคะแนนอย่างไม่ชอบธรรมถูกจับจ้องกดดัน จากการเสนอความคิดเห็นน่ะ ทำไมต้องฟังกูพูดด้วยวะทำไมต้องฟังเด็กพูดด้วยอะก็ไม่เห็นจำเป็นเลย ก็ไปถามคนที่เขารู้เยอะๆดิไปถามนักวิชาการนู่นนี่นั่นดิจริงๆนักวิชาการทางการศึกษาเขาก็ฟังเสียงเด็กนะเรารู้สึกว่าเขาพยายามจะผลักด้วยซ้ำอะแต่รัฐอะหรือว่าระบบอะมีกลไกที่ทำให้เด็กได้ส่งเสียงมากพอหรือยังอะทำให้เสียงมันมีประสิทธิภาพมากพอหรือยังอะถ้าเขาจะมองว่าเสียงของเด็กมันไม่มีน้ำหนักก็เพราะว่าแบบมึงเกิดมากี่ปีบนโลกเองอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะพูดทำนองนี้นึกออกไหมจะไปรู้อะไรอ่ะก็จริงอ่ะ <laughs> ก็พูดตรงนี้เลยว่าก็จริงอ่ะแต่คือกูคือคนที่ experience กับระบบทั้งหมดที่พวกคุณสร้างขึ้นมาไงพอเขาก็คือ คนที่ suffer กับตรงนี้มากที่สุดอ่ะเขาก็คือมนุษย์คนหนึ่งที่ที่ต้องการจะมีชีวิตที่ดีอ่ะฟังเสียงจากผู้ใช้จริงค่ะ ฟังรีวิวฟัง feedback ฟังอัปเดตล่าสุดของระบบหน่อย สิ่งที่เราต้องเผชิญอะ pain ของเราอะมันคือสิ่งที่ต้องรับฟังหรือเปล่าเพื่อที่จะแก้ไขให้ระบบมันดีขึ้นอะ อาจอาจจะแก้วิสัยภายในรุ่นเราก็ได้รุ่นของคนที่ voice อะแต่รุ่นต่อไปอะจะได้รับคุณประโยชน์ตรงนี้หรือเปล่าถ้าคุณได้แก้ไขมันอะนั่นคือสิ่งที่เขาจะได้ไงถ้าเกิดว่าเขาฟังเราอะ